วันนี้เริ่มต้นกันด้วยประเด็นร้อนนะคะกรณีของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผบตรนะเป็นประเด็นมาตลอดทั้งสัปดาห์หลังจากที่
ค่ะ
มีคลิปบางคนใช้คำว่าคลิปหลุด
อืม
บางคนใช้คำว่าคลิปปล่อยเป็นเหตุการณ์ที่บ้านอาจารย์วันนอร์ประธานรัฐสภาแล้วก็กลายเป็นประเด็นเดือดว่าเรื่องเนี้ยใครเป็นคนปล่อยคลิปออกมา
เพราะหนังคนละม้วนเลย
ค่ะ
อาจารย์วันนอร์พูดอย่างหนึ่ง บิ๊กโจ๊กพูดอย่างหนึ่ง คืออาจารย์วันนอร์ก็บอกว่าก็บิ๊กโจ๊กนั่นแหละ
ค่ะ
มาที่บ้านพาคุณสุชาติมาพบอาจารย์วันนอร์ด้วยตัวเอง
อืม ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในคลิปคนที่เป็นคนถ่าย
บิ๊กอืม <laughs>
ก็บิ๊กโจ๊กนั่นแหละ
คือถึงขั้นมีเกมจับผิดภาพนะนักข่าวเอาภาพมาเทียบกันระหว่างภาพที่ถูกบาอาถ่ายที่บ้านอาจารย์วันนอร์
อ๋อ ค่ะ
กับภาพบางส่วนของคลิปเห็นเพียงแค่
อืม
wristband เห็นเพียงแค่เหมือนขากางเกง
คืออย่างอย่างภาพเมื่อกี้นี้ก็เห็นเป็นขากางเกงใช่ไหม
ค่ะอืม
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วว่าจะมีจังหวะที่ เหมือนนักข่าวอ่ะเขาเห็นจังหวะการยกแขนขึ้นมาแล้วก็เห็นสายสิญจน์ที่อยู่ที่ข้อมือ
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะนี่นี่นี่
นี่ก็เอ๊ะแล้วแล้วภาพภาพนี้เป็นภาพที่
เหลืองเหลือง
พอไปเทียบดูแล้วก็เป็นภาพสถานที่คือที่บ้านของอาจารย์วันนอร์
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กก็ยืนยันมาตลอดว่าไม่ได้เป็นคนพาคุณสุชาติไปด้วย
ไม่ได้ไปแล้วก็ตัวเองไม่ใช่คนที่แอบถ่ายคลิปนะแต่ว่านักข่าวก็ไปจับสังเกตหลายอย่างเพราะว่าอาจารย์วันนอร์ก็บอกว่าทุกครั้งที่มีคนเข้าไปที่บ้านเนี่ยก็ต้องมีนายตำรวจที่ติดตามอยู่ดูแลความปลอดภัยต้องบันทึกภาพเอาไว้แต่ว่าสุดท้ายไม่ต้องเล่นเกมจับผิดภาพเจ้าตัวบิ๊กโจ๊กออกมายอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพาคุณสุชาติประธานปปช
อืม ค่ะ ค่ะ
เข้าไปที่บ้านอาจารย์วันนอร์เอง
โอ้โหนี่คือหลายคนก็งงกันตาแตกเลยว่า
นี่ <laughs> ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมก่อนหน้านี้ถึงปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ไป
ใช่ อืม
จำได้ไหมว่าทีมข่าวของเราเนี่ยคุณปรารถนาโทรไปถามบิ๊กโจ๊กด้วยตัวเองเลยนะก็ถามว่าตกลงแล้ว
ค่ะ อืม
พี่เป็นคนพาคุณสุชาติไปเจออาจารย์วันนอร์ประธานสภาหรือเปล่าบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าไม่ได้ไปเป็นคนถ่ายหรือเปล่าซ่อนกล้องไว้หรือเปล่าไม่ได้ถ่ายไม่ได้ซ่อน
ค่ะ อืม ไม่ได้ไป <laughs> กลายเป็นหนังคนละม้วนเพราะอาจารย์วันนอร์บอกว่าบิ๊กโจ๊กนั่นแหละเป็นคนพามาแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะเป็นคนแอบอัดคลิปนี้แล้วก็ปล่อยออกมาล่าสุดเจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์กับ
ค่ะ
The Standard ยอมรับว่าเป็นคนพาคุณสุชาติเข้าไปที่บ้านอาจารย์วันนอร์แต่บอกว่าอาจารย์วันนอร์เนี่ยพูดความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว The Standard ในประเด็นคลิปแอบอัดที่หลุดออกมานะคะซึ่งเผยแพร่ระหว่างนายวันมูฮัมหมัดนอมมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรกับคุณสุชาติประธานปปชคือในคลิปเนี่ยที่เห็นชัดก็เป็นบุคคลสองคนนั่งคุยกันบุคคลที่สามเนี่ยคือถ้าเป็นคนอัดคลิปเองเนี่ยก็จะต้องไม่ให้เห็นหน้าตัวเองใช่ไหมเห็นแค่ขาออกมา
อืม ค่ะแต่แต่กระแสข่าวที่ออกมาบ้างก็ว่าเอ๊ะใช้ power bank
อืมอืมอืม
มีกล้องอยู่ข้างในหรือเปล่าแล้วถ่ายหรือเปล่ามันเลยเนียนขนาดนี้
ค่ะ <laughs> นี่ไงคนก็ไปจับภาพว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยถือ power bank ประกบกับโทรศัพท์มาด้วยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังข้อมูลจากบิ๊กโจ๊กกันก็แล้วกันเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าณวันนั้นเดินทางไปที่บ้านอาจารย์วันนอร์จริงๆซึ่งระบุว่าเนื้อหาในคลิปนะคะเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วกันนะแต่ทีนี้เรามาย้อนดูนิดนึงว่าเนื้อหาในคลิปที่หลุดออกมาเนี่ยเป็นการเจรจาให้ยุติคำร้องถอดถอนจากตำแหน่งถ้าหลายคนจำได้ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กเดินทางไปทั่วประเทศเลยไปล่ารายชื่อ
ค่ะ
ถอดถอนประธานปปช
ค่ะ
ในขณะที่เป็นกรรมการปปชนะคุณสุชาตินั่นแหละ ประเด็นแรกบิ๊กโจ๊กบอกว่าในเรื่องนี้มีคนอยู่แค่สามคนคนที่หนึ่งอาจารย์วันนอร์พูดความจริงแค่ครึ่งเดียวนี่เป็นข้อมูลล่าสุดจากบิ๊กโจ๊กนะคนที่สองคุณสุชาติไม่พูดอะไรเลยนิ่งคือถ้าเราสังเกตว่าเรื่องนี้คนที่ไม่ออกมาพูดเลยคือคุณสุชาติ
ค่ะ อืม
วันที่มีการรับสนองพระบรมราชโองการเจ้าตัวก็งดให้สัมภาษณ์กับสื่อ แล้วก็คนที่สามบิ๊กโจ๊กบอกว่าคือตัวของตัวเองบิ๊กโจ๊กบอกว่าขอไม่เอ่ยชื่อคนที่หนึ่งและคนที่สองเนื่องจากกังวลเหมือนกันว่าอาจถูกฟ้องหมิ่นประมาทได้แต่สังคมก็เข้าใจกันว่าคนที่หนึ่งและคนที่สองคือใครซึ่งถ้าทั้งสองคนนั้นอนุญาตให้ตัวเองพูดบิ๊กโจ๊กบอกว่าพร้อมจะเปิดเผยความจริงทั้งหมดเลยนะ ทีนี้ประเด็นที่สองที่ให้สัมภาษณ์กับ The Standard นะคะยอมรับบอกว่าเป็นคนกลางที่พาให้ทั้งสองคนก็คืออาจารย์วันนอร์กับคุณสุชาติเนี่ยมาพบกัน โดยเนื้อหาในการเจรจาบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมาคมชาวปักใต้แต่เป็นการเจรจากันเรื่องการเมืองที่จะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ผลประโยชน์สูงสุด
อืม
จากการไปขอร้องให้ช่วยเหลือทางคดีในขณะที่อีกคนนึงคือคนที่หนึ่งเนี่ยจะได้บุญคุณจากการช่วยเหลือในคดีนี้ส่วนคนสุดท้ายคนที่สามก็คือตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นผู้นำพาไปเพื่อลดความขัดแย้งนี่เจ้าตัวบอกว่าสาเหตุที่พาไปเนี่ยเป็นคนกลางเป็นคนกลางให้เขาเจรจากัน
อืม ค่ะ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้เลยนะ
แต่นี่คือยอมรับแล้วนะว่าเป็นคนที่ทำหน้าที่พาคุณสุชาติไปเพื่อไปพบกับประธานสภา
อืม ค่ะ อืมทีนี้ประเด็นที่สามที่คุยกับ The Standard บิ๊กโจ๊กก็เล่าว่าเบื้องหลังนะคะที่ต้องพาคนทั้งสองคนไปอ้างว่าแบบนี้เพราะคนที่หนึ่งเนี่ย มีผู้ใหญ่สองท่านซึ่งไม่ขอบอกชื่อขอร้องให้ทำต้องการให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยถอดถอนเรื่องที่ไปร้องเรียนบุคคลที่หนึ่งในคลิปเอาไว้ซึ่งกำลังจะเข้าการคัดเลือกประธานปปช บิ๊กโจ๊กตอบบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยคือไม่สามารถถอดถอนเรื่องได้หรอกเพราะมีประชาชนร่วมลงชื่อมากกว่า สองหมื่นห้าพัน รายชื่อเมื่อถอดถอนเรื่องไม่ได้จึงเป็นที่มาของการนัดหมายกันไปเจอกันสามคนเพื่อให้บุคคลที่หนึ่งบิ๊กโจ๊กตลอดการให้สัมภาษณ์ไม่เอ่ยชื่อเลยนะแต่บอกว่าที่ไปเนี่ยเพื่อให้บุคคลที่หนึ่งตีตกเรื่องที่บิ๊กโจ๊กร้องเรียนบุคคลที่สองบิ๊กโจ๊กยอมรับว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าถูกกดดันนี่
อืม อืม
อันนี้เป็นประเด็นที่สาม
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่สี่บิ๊กโจ๊กบอกว่า ยืนยันว่ามีการนัดหมายบุคคลที่หนึ่งเพื่อขอพาบุคคลที่สองไปเข้าพบโดยบอกว่าตัวเองเนี่ยได้แจ้งให้บุคคลที่หนึ่งได้ทราบแล้วซึ่งไม่ได้เป็นการพาเข้าไปโดยพลการคือถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านี้อาจารย์วันนอร์บอกว่าจู่ๆบิ๊กโจ๊กก็มากับคุณสุชาติตกใจเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพราะตอนแรกบิ๊กโจ๊กจะมาสวัสดีปีใหม่
มาคุยเรื่องสมาคมปักใต้คุยการเมืองทั่วไป
เออ
ก็ไม่ได้รู้เลยว่าวันนั้นคุณสุชาติจะเดินทางมาที่บ้านด้วย
ค่ะ แต่ถ้าฟังบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบอกว่าการพาบุคคลเข้าไปเนี่ยนัดหมายกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกว่าจะพาใครไปบ้าง ทีนี้ประเด็นที่ห้าบิ๊กโจ๊กก็เล่าไทม์ไลน์ย้อนไปนะคะบอกว่าการพบกันในคลิปของทั้งสามคนเนี่ยเกิดก่อนช่วงปีใหม่เป็นช่วงวันที่เจ็ดหรือแปดธันวาคมปีหกเจ็ดแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าหลังเข้าพบกันก็จะเห็นว่ามีหนังสือแจ้งตีตกคำร้องของบิ๊กโจ๊กออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมจากนั้นต่อมาห้ากุมภาพันธ์บุคคลที่สองก็คือคุณสุชาติก็ได้รับเลือกเป็นประธานปปช. คือถ้าเราตีความนะคะจากคำพูดของบิ๊กโจ๊กเนี่ยไทม์ไลน์มันสอดคล้องกัน เข้าพบแล้วหนังสือคำร้องถูกตีตกต่อมาบุคคลหนึ่งได้เป็นประธานปปช.ประเด็นที่หกบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ The Standard นะคะบอกว่าสิ่งที่ทำให้รับไม่ได้และเป็นมูลเหตุที่ตัวเองต้องออกมาพูดเรื่องนี้คือการตีตกคำร้องของประธานสภาไม่มีรายละเอียดผลการสอบสวนที่ชัดเจนคำร้องที่ไปร้องแล้วก็ยื่นรายชื่อประชาชนไปทางประธานสภาตอบกลับมาแค่ว่าไม่มีมูลและไม่มีเหตุอันสงสัยว่านายสุชาติร่ำรวยผิดปกติหรือทุจริตในหน้าที่แต่กลับไม่มีเหตุผลรองรับ ประเด็นที่เจ็ดบิ๊กโจ๊กบอกว่า ข้อสงสัยที่ว่าทำแบบนี้เป็นการต่อรองคดีของตัวเองในปปช.หรือไม่บิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ใช่นะเพราะการพิจารณาคดีขึ้นอยู่กับปปช.ทั้งเจ็ดคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณสุชาติซึ่งเป็นประธานเพียงแค่คนเดียว ส่วนประเด็นที่แปดนะคะบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ตอบถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับอาจารย์วันนอร์คืออาจารย์วันนอร์เนี่ยไม่เอาแล้วนะถ้าฟังจากคำให้สัมภาษณ์
อืม พอแกบอกไร้มารยาทมาถ่ายอย่างนี้ได้ยังไง
เออ คนแบบนี้คบไม่ได้ส่วนบิ๊กโจ๊กล่าสุดที่ให้สัมภาษณ์คือบอกว่าตัวเองยังเคารพอาจารย์วันนอร์เหมือนเดิมแต่รับไม่ได้ที่มีการตีตกคำร้องแบบไม่มีเหตุผลรองรับบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับสำนักข่าว The Standard ประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าตัวเองแอบถ่ายคลิปหรือไม่แล้วก็ไม่ยืนยันว่าเป็นคนปล่อยคลิปนี้ด้วยนี่ไม่ไม่บอกชื่อคนด้วยนะแต่ว่าอ่ะก็เป็นอันรู้กันว่าคนที่หนึ่งคนที่สองคือใครบ้าง
โอ้ ค่ะค่ะ